พบรูปแบบการใช้ชีวิตแบบคูครบที่ NUE Core Khu Khot Station จุดศูนย์กลางที่รวมทุกอย่างของย่านคูคต จากบริษัท Noble Development คอนโดใหม่ ห้องหน้ากว้าง เฟอร์ครบ มาพร้อมราคาเริ่มต้น 1.39 ล้านบาท จากความสำเร็จนะครับของโครงการ New Cross Khu Khot Station ที่ขายโซเอาไปได้ภายใน 4 เดือนจากเปิดตัวโครงการ เป็นข้อพิสูจน์ศักยภาพของย่านคูคต จึงเป็นที่มาของโครงการ NUE Core Khu Khot Station โดยตัวโครงการนะครับเป็นอาคาร Low Rise 8 ชั้น ตั้งอยู่บนถนนลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ตัวโครงการติดถนนใหญ่นะครับสามารถเดินทางเข้าออกได้สะดวก นอกจากนั้นนะครับยังสามารถเดินทางจากสถานี BTS คูคตเพียงต่อเดียวไปถึงได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นย่านเกษตรศาสตร์ใช้เวลาเพียง 20 นาที 5 แยกลาดพร้าวใช้เวลาอยู่ที่ 26 นาที หรือว่าสยามใช้เวลาอยู่ที่ 44 นาที โดยตัวโครงการนะครับมีขนาดที่ดินค่อนข้างใหญ่นะครับ มีเนื้อที่โครงการรวมนะครับอยู่ที่ 11 ไร่ จะประกอบไปด้วยอาคาร 8 ชั้น 6 อาคาร รวมทั้งโครงการนะครับมีพื้นที่พักอาศัยทั้งหมด 1,206 ยูนิต พื้นที่จอดรถนะครับมีอยู่ที่ 287 คัน หรือคิดเป็น 24% ไม่รวมจอดซ้อนคัน โดยความน่าสนใจของโครงการนะครับ โครงการชูจุดเด่นด้านการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางนะครับที่มีความแตกต่างกัน 3 โซนนะครับ ถูกออกแบบให้โอบล้อมด้วยอาคารพักอาศัย 6 อาคารนะครับ โดยโซนแรกนะครับจะเป็นโซน Forest นะครับ เน้นการออกแบบเพื่อความสงบพักผ่อนผ่อนคลายนะครับ โซนที่2นะครับโซนลากูนนะครับมีการออกแบบเป็นสายน้ำนะครับเพื่อการออกกำลังกาย และโซนที่3นะครับจะเป็นโซน Terrace นะครับเป็นพื้นที่สวนเล่นระดับนะครับเพื่อการพบปะสังสรรค์ โดยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับตั้งแต่พื้นที่นั่งพักผ่อนนะครับอย่างตัว Recreation Zone มี Board Game Zone นะครับรวมถึงตัว Outdoor Amphitheater นอกจากนั้นนะครับตัวพื้นที่ออกกำลังกายนะครับก็จะมีตัว Lap Pool มีห้องฟิตเนสนะครับ Outdoor Cardio มีพื้นที่วิ่ง Jogging Track รวมถึงพื้นที่นั่งทำงานนะครับอย่างตัว Co-working Area และก็ตัวพื้นที่นั่งทำงานในสวนนะครับ โดยพื้นที่ส่วนกลางทั้ง 3 โซนนะครับก็จะมีการออกแบบพื้นที่เชื่อมต่อกันนะครับโดยตัว Sunken Pathway นะครับให้สามารถเดินเชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัวนะครับ สำหรับห้องพักอาศัยนะครับของตัวโครงการ NUE Core Khu Khot Station นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 รูปแบบนะครับ โดยจะมีห้องพิเศษนะครับอยู่บริเวณชั้น 1 ที่เป็นห้องแบบ Garden Access และก็ Pool Access นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวโครงการนี้นะครับยังมีห้อง Duplex 2 Bedroom ด้วยนะครับ โดยความสูงฝ้าเพดานนะครับในห้องมาตรฐานนะครับจะอยู่ที่ 2.45 เมตร ขายเป็นแบบ Fully Furnished โดยห้อง type แรกนะครับจะเป็นห้องสตูดิโอนะครับขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 22.7 ตารางเมตร จนไปถึง 23.25 ตารางเมตร เป็นห้องที่เรียกได้ว่าเป็น affordable price มากที่สุดนะครับ แต่ยังมีการจัดฟังก์ชันการใช้งานนะครับที่แยก layout ห้องครัวแยกออกไปนะครับ รวมถึงยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบเหมือนกับห้อง one bedroom เลยนะครับ โดยตัวห้องสตูดิโอนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 1 นะครับจนไปถึงชั้น 8 type ถัดมานะครับ type one bedroom ขนาดตั้งแต่ 26.25 ตารางเมตร จนไปถึง 27.1 ตารางเมตร ห้อง one bedroom นะครับจะมีห้องนั่งเล่นนะครับที่ติดกับระเบียง ตัวขนาดระเบียงนะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมากกว่าตัวสตูดิโอเมื่อกี้นี้นะครับ รวมถึงนะครับยังมีการแบ่งสัดส่วนนะครับพื้นที่ห้องครัวนะครับกับพื้นที่นั่งเล่นนะครับ โดยห้อง one bedroom นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 1 นะครับจนไปถึงชั้น 8 เหมือนกันนะครับ type ถัดมานะครับ type one bedroom plus นะครับเป็นห้องที่มีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 34.4 ตารางเมตร จนไปถึง 34.9 ตารางเมตรนะครับ เป็นห้องที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 7.5 เมตร โดยแบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ โดยห้องอเนกประสงค์นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ได้ด้วยนะครับ โดยห้อง type นี้นะครับ one bedroom plus ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 1 จนไปถึงชั้น 8 เหมือนกันนะครับ type ถัดมานะครับเป็น type 2 bedroom ขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 45.75 ตารางเมตร จนไปถึง 46.45 ตารางเมตร เป็นห้องหน้ากว้างนะครับ 8.25 เมตร แบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะครับ โดยฟังก์ชันการใช้งานของตัวห้อง 2 bedroom นะครับจะมีพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับติดกับตัวระเบียง เหมือนกับห้อง one bedroom plus เลยนะครับ แต่ว่าจะมีความสะดวกนะครับ เพราะว่าจะมีห้องน้ำส่วนตัวของทุกห้องนอนเลยนะครับ โดยห้อง Type 2 bedroom นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น 1 นะครับจนไปถึงชั้น 8 เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับห้อง type สุดท้ายนะครับ type ใหญ่สุดนะครับเป็น Duplex 2 bedroom ขนาดอยู่ที่ 59.3 ตารางเมตร แบ่งฟังก์ชันออกมาเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และความน่าสนใจในโครงการ นอกจากจะเป็นโครงการที่ติดสถานีรถไฟฟ้า BTS แล้ว ในอนาคตยังเป็นโครงการที่เชื่อมต่อกับตัว Lifestyle Mall ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณหน้าโครงการ พร้อมทั้งเป็นการพัฒนาโครงการภายใต้คอนเซปต์ TOD ซึ่งเป็นหลักการในการพัฒนาย่านที่อยู่โดยรอบสถานีรถไฟฟ้า ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักอาศัย พื้นที่แหล่งงาน รวมถึงพื้นที่สาธารณะ เป็นการช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รวมถึงเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับพื้นที่บริเวณนั้น และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโครงการทั้งหมดนะครับของโครงการ NUE Core Khu Khot Station จุดศูนย์กลางที่รวมทุกอย่างของย่านคูคตจากบริษัท Noble Development เป็นคอนโดใหม่ ห้องหน้ากว้าง เฟอร์ครบ มาพร้อมกับราคาเริ่มต้น 1.39 ล้านบาท ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเป็นไปได้ในโลกอสังหากับ Propholic Channel ด้วยนะครับ